วิธีสร้างอัลบั้มเกี่ยวกับการโพสต์บนแพลตฟอร์มสีฟ้าทำยังไงคะแม่ซูน่าหลายๆคนมีคำถามไปหาแม่ซูน่านะคะว่า เอ๊ะ เวลาโพสต์อะเห็นมันมีคำว่าอัลบั้มของแม่ซูน่าเกิดขึ้น คือมันทำยังไง มันเข้าไปทำตรงไหน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแม่ซูน่าพาไปดูพร้อมกันนะคะเป็นการ train ทีมงานของตัวเองไปด้วยก็ เอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันว่าทำยังไงไปจ้า
วิธีสร้างอัลบั้มนะคะ อัลบั้มเก็บรูปหรือว่าวิดีโอของเราบนแพลตฟอร์มสีฟ้านะคะ ทุกคน เมื่อเรามาที่ Facebook แบบนี้เนาะ จากนั้นนะคะ เรานะคะก่อนที่เราจะโพสต์เนาะ เราเลือกรูปเข้ามาเลยจิ้มที่รูปภูเขาเนาะ สีเขียวด้านขวามือตรงนี้นะคะ จิ้มเข้าไป แล้วเราก็เลือกรูปที่เราจะทำการโพสต์ค่ะ แม่สุนาขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ ทุกคน จากนั้นนะคะ สังเกตด้านบนนะที่มันเป็น อยู่ด้านล่างของชื่อ Facebook ของเราใช่ไหมคะ ก็จะมีสาธารณะ แล้วก็มีอัลบั้มใครที่ผูกกับ Instagram นะคะ มันก็จะมีขึ้นว่า Instagram แบบนี้เนาะ ทีนี้อัลบั้มของเราเราจะไปเพิ่มใช่ไหมคะ เราจิ้มเข้าไปที่อัล